สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับ จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัย เราไปติดตามต่อกันเลยนะครับสำหรับการรบที่เขาค้อซึ่งหลังจากที่เมื่อวานนี้พวกเราก็แต่ละกองร้อยก็แยกย้ายกันอยู่ตามจุดต่างๆรอบๆใกล้ๆบริเวณเขาค้อนะครับเพื่อที่จะเข้าตีเขาค้อในวันนี้ซึ่งวันนี้ก็คือในวันรุ่งขึ้น ของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2524 นะครับซึ่งเป็นวันดีเดย์วันเปิดการรบที่เขาค้อในยุทธการเสือดำตามที่หัวหน้ากองกำลังเขาค้อก็คือท่านพันเอกพิจิตรกุลวณิชท่านได้สั่งการนะครับซึ่งการรบที่เขาค้อครั้งนั้นก็มีทหารหลายๆหน่วยเตรียมการที่จะเข้าผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นชาวเขาที่เขาเรียกว่าชาวเขาอาสานะครับมีทั้งชาวเขาอาสามีทั้งราษฎรอาสาซึ่งเป็นชาวบ้านมีทั้งทหารพรานปตท1617ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยและทหารรอทหารราบจากกองทัพภาคที่3และก็ชุดที่จะรับผิดชอบในการสร้างทางก็คือทหารช 1,400ผมจะพาไปดูเหตุการณ์ในตอนเช้าวันนั้นเลยนะครับในวันที่17 กุมภาพันธ์ 2524 นะครับตอนนั้นแต่ละกองร้อยก็ได้ปฏิบัติตาม ที่เราได้วางแผนกันไว้นะครับเมื่อตะวันเบิกฟ้าความสว่างเข้ามาแล้วเราก็สามารถเห็นพื้นที่แล้วแต่ละกองร้อยก็รุกหน้าเข้ากวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อแต่ตอนนั้นเรายังเข้าไม่ถึงเขาค้อนะครับเราก็จะขึ้นตีที่เขาค้อนั่นแหละแต่ว่าพื้นที่โดยทั่วไปแล้วจะเป็นฐานที่มั่นกองโจรของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อแค่เราเริ่มออกเดินเราก็มีการปะทะกันแล้วนะครับเสียงปืนนานาชนิดที่ยิงต่อสู้กันระหว่างทหารพรานจากค่ายปักธงชัยหลายกองร้อยที่แยกกันเข้าตีแยกกันเข้ายึดที่หมายแต่ว่าการรุกเข้าไปก็ทำได้ยากนะครับเพราะว่าถูกกองโจรผคเขาค้อเนี่ยซึ่งเขาจะมาจุดละ3คน4คน2คนอย่างเงี้ยเขาก็จะมาจุดอยู่เป็นจุดๆซุ่มโจมตีเวลาที่เราเดินเข้าพื้นที่เพื่อที่จะทำการกวาดล้างแล้วก็จะถูกกองโจรผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยแหละเขาซุ่มโจมตีเขาก็จะยิงคือเขาจะยิงมาไม่กี่นัดแหละครับยิงเปี้ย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 งเป็นชุด 2-3 ชุดเขาก็หนีไปเราก็จะยิงตอบโต้แล้วก็เดินหน้าต่อไปเดินไปได้แป๊บเดียวเดินไปเด่นนิดเดียวประมาณ 40-50 เมตรก็จะถูกซุ่มโจมตีอีกเหตุการณ์ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละครับทำให้พวกเราก็มีคนเจ็บเพราะว่าจากการซุ่มโจมตีแบบกองโจรของผคเขาค้อเนี่ยทำให้พวกเรารุกหน้าไปได้ช้ามากจนตะวันเกือบจะค่ำนะครับเราก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นบนเขาค้อได้เลยตอนนั้นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่948นี้ก็เข้าไปถึงช่วงตีนเขาค้อแล้วล่ะก็ได้มีการปะทะกันอย่างหนักรุนแรงตรงนั้นจะมีกองโจรผคจำนวนมากนะครับไม่ใช่ว่ามา 2-3 คนนะครับเขาจะอยู่หลายจุดมากเลย ทำให้ทหารพรานกองร้อย98ของเราเนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บหลายคนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยสำหรับจุดนี้ที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่98อยู่นี้ก็เขาไปกันแค่12คนนะครับทหารพราน 948 นี่ไป 12 นายจัดชุดออกไปก็ถูกผค.โจมตีทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งจาก 12 คนนี่มีผู้บาดเจ็บอยู่ 3 คนแล้วก็เสียชีวิตอีก 2 คนรวมเป็น 5 คนก็ที่ไม่เจ็บก็มีแค่ 7 คนแต่ขณะนั้นการรบติดพันมากเสียงปืนนี่ดังกึกก้องทั่วเขาค้อเลยทุกกองร้อยที่เข้าไปโจมตีที่เข้าไปกวาดล้างเนี่ยก็จะมีการปะทะกันอย่างนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ามาก็มีรายงานวิทยุเข้ามาที่บก.ของเราซึ่งบก.ตอนนั้นคนที่เป็นหัวหน้าส่วนแยกหรือว่าหัวหน้า อยู่ที่บก.ภูหลวงของเราก็คือท่านพันตรีพยมเกตแก้วนะครับท่านก็รับข่าวทางวิทยุจากกองร้อยต่างๆว่าตอนนี้เกิดการปะทะกันอย่าง หนักหน่วงและหลายจุดแล้วก็มีพวกเราเสียชีวิตแล้วก็มีพวกเราได้รับบาดเจ็บ ซึ่งตอนนั้น ยังไม่มีการสนับสนุนจากทางเฮลิคอปเตอร์นะครับเพราะว่าทางฮอของเราก็ยังไม่ได้มาสนับสนุนจนตะวันจะตกดินแล้วเสียงปืนก็ยังไม่ได้หยุดนะครับเสียงปืนแต่ละจุดต่างๆตอนนั้นดัง เรียกว่าเปิดหน้าชกกันเลยตอนนั้นเสียงปืนดังกึกก้องเขาค้ออยู่หลายจุดทุกจุดที่ทหารพรานเดินเข้าไปกวาดล้างก็มีการปะทะกันไม่มีใครยอมใครแล้วครับทหารพรานภารกิจของเราก็คือต้องยึดฐานที่มั่นกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนเขาค้อให้หมดไป และยึดพื้นที่เขาค้อกลับคืนมาให้อยู่ในการครอบครองของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย นี่คือภารกิจที่พวกเราต้องทำและก็ต้องกำลังทำอยู่นะครับส่วนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่948นี้ตอนนั้นเขาอยู่ในที่นั่งลำบากนะครับเพราะว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากจริงๆเพราะว่า 12 นายเสียชีวิต 2 บาดเจ็บ 3 ไม่บาดเจ็บอยู่แค่ 7 นายในขณะเดียวกันตอนนั้นเขาก็อยู่ในวงล้อมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งผค.เขาค้อนี่ก็จะวางกำลังอยู่เป็นจุดๆล้อมไว้เลยแล้วก็ยิงกันตลอดเลยครับเรียกว่าทหารพรานของเรา948นี้พยายามที่จะเอาคนเจ็บกลับมาที่ฐานบก.แต่ก็ไม่สามารถทำได้พอเราเริ่มขยับเขยื้อนผู้ก่อการร้ายที่เขาชำนาญพื้นที่เขาก็จะยิงนะครับเขาจะยิงโจมตีด้วยปืนอาก้าและก็จรวด RPG ปืนคอมาบ้าง เป็นบางครั้งตอนนั้นการต่อสู้กันบนเขาค้อคลุกรุ่นไปด้วยควันปืนกลระเบิด ตอนนั้นเสียงปืนเสียงระเบิดนี้ดังกึกก้องอยู่ทั่วไป หลายๆจุดบริเวณตีนเขาค้อนะครับซึ่งบนเขาค้อเองก็ยังมีบางกองร้อยที่เข้าไปถึงแต่อีกหลายกองร้อยก็เข้ายังไม่ถึงนะครับยังอยู่แถวแถว ตีนเขาค้อก็มีการปะทะกันถูกยับยั้งจาก กองโจรผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อซะแล้วนะครับตอนนั้นที่ลำบากที่สุดก็กองร้อย948นี่แหละมีผู้บาดเจ็บและมีผู้เสียชีวิตและกำลังพลก็มีจำนวนน้อย เขาก็พยายามที่จะเอากำลังพลถอนกลับมาแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำได้ตอนนี้ผมจะพาย้อนไปดูในตอนเช้าก่อนนะครับในตอนเช้าก่อนที่พวกเราจะขึ้นตีกำลังทางผบ.กองกำลังคือพันเอกพิจิตร กุลวณิชนี่ก็ได้ร่วมประชุมกับผบ.ร้อยต่างๆเพื่อจะพูดถึงแผนการที่เราจะต้องปฏิบัติในวันนี้นะครับก็คือจากหน่วยต่างๆที่เข้าร่วมประชุมก็มีทั้งทหารราบทหารช่างจากช.1,400และทหารจากพตท.
1617 ทหารราบทหารพรานค่ายปักธงชัยก็ส่งเข้าไปประชุมโดยการประชุมครั้งนี้ก็มีมติว่าจะทำทางขึ้นไปนู่นแหละขึ้นไปที่เขาค้อผ่านไปที่ตอดอพงหนองแม่นาจุดสุดท้ายก็คือที่หนองแม่นานะครับเพื่อนำความเจริญเข้าไปสู่ในพื้นที่ตามพระดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่จะทำให้เขาค้อนี่เจริญมีเส้นทางการคมนาคมและก็ชาวบ้านชาวเขาต่างๆก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วเมื่อมีความสะดวกสบายชาวบ้านมีความกินดีอยู่ดีก็ผค.ซึ่งเป็นชาวบ้านชาวเขาเผ่าม้งแต่นั้นก็จะได้กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแผ่นดินเขาค้อก็จะสงบอันนี้คือนโยบายที่กองทัพภาคที่ 3ทำตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับโดยในที่ประชุมเห็นว่าจะให้ทหารพรานกองร้อย 948 เนี่ยเป็นการวางกำลังคุ้มกันก่อน ในการสร้างทางและก็ให้ทหารพรานอีก 2 กองร้อยเข้ายึดพื้นที่รอบๆบริเวณที่จะทำทางไปนะครับแต่การทำทางมันก็ไม่ได้สะดวกสบายนะครับเพราะว่าถูกขัดขวางจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตอนนั้นทหารพรานจู่โจมที่ได้รับมอบหมายก็คือ 948 นี้ก็ไปวางกำลัง คุ้มกันเส้นทางที่จะทำไปนะครับเป็นเส้นทาง เขาจะวางกำลังเป็นรูปตัวยูคว่ำสองข้างทาง และก็ตรงกลางนี่ก็จะให้รถแทรกเตอร์ดันไป ดันไถทางไปนะครับส่วนด้านหลังของรถแทรกเตอร์นี่ก็จะมีรถ สายพานลำเลียงพล M113 นี่แหละ ติดปืนกล 93 เพื่อยิงคุ้มกันยิงเคลียร์พื้นที่ ถ้าหากว่ามีการปะทะกัน ก็รถสายพานลำเลียงพลนี้ก็จะยิงสนับสนุนยิง โจมตีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตามแผนนะครับซึ่งวันนั้นเมื่อเปิดยุทธการเสือดำขึ้นมาก็รถก็ได้การทำงานทันทีเลยครับเพราะว่าตามเวลาที่จะต้องทำในขณะที่ทหารพรานก็ออกไปวางกำลังเป็นรูปตัวยู เป็นตัวยูคว่ำนะครับรถขณะที่ไถทางไปได้ประมาณ20 เมตรแค่นั้นก็ถูกปรสจากผค.เขาค้อเนี่ยยิงโจมตีเข้ามาจากเนินเขาก็ทำให้เขายิงมา2ลูกนะครับเป็นยิงจากปืนปรส57ก็ยิงมาถูกลูกแรกนี่ถูกรถสายพานลำเลียงพลนี่ก็ ทำให้รถเสียหายเพราะลูกปืนเนี่ยทะลุเข้าไปถูกทหารอยู่ด้านในมีคนบาดเจ็บด้วยส่วนอีกลูกหนึ่งก็ยิงทำลายรถแทรกเตอร์ที่กำลังดันทางได้รับความสูญเสียเสียหายก็ไม่สามารถทำทางต่อไปได้ อันนี้คือเหตุการณ์ช่วงเช้านะครับที่เราเริ่มดำเนินการ ในขณะเดียวกันที่กำลังทหารพรานอีกหลายๆกองร้อยที่เรากำลังเข้ากวาดล้างก็มีการปะทะกันอย่างที่ผมเล่ามานั่นแหละส่วนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่948เนี่ยถูกผค.ล้อมไว้ที่ตีนเขาค้อด้านทิศใต้ด้านซ้ายมือนะครับไม่สามารถที่จะถอนกำลังกลับมาได้ก็ได้แต่วิทยุมาที่บก.บอกว่าตอนนี้กำลังปะทะหนักและก็ถูกล้อมมีเพื่อนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตแต่ก็ไม่สามารถที่จะนำผู้บาดเจ็บและว่าผู้ที่เสียชีวิตออกมาที่บก.ได้ซึ่งตอนนั้นบก.ของเราส่วนหลังก็เป็นที่ตั้งของบ้านภูหลวงหรือว่า ที่ทำการของส่วนแยกทหารพรานค่ายปักธงชัยส่วนแยกที่13เขาค้อซึ่งมีพันตรีพยมเกตแก้วเป็นผบ.ฐานเป็นผบ.ส่วนแยกนะครับเหตุการณ์ก็จะเกิดยิงกันอยู่อย่างนี้แหละรถเราก็ไม่สามารถที่จะทำทางต่อไปได้จนตะวันตกดินนะครับตะวันตกดินปุ๊บเสียงปืนก็เริ่มเงียบตามจุดต่างๆทหารพรานแต่ละหน่วยที่อยู่ตามเข้าทำงานก็ยังตั้งฐานกันอยู่ในป่าตรงนู้นนะจุดใครจุดมัน ส่วนบก.ใหญ่นี่ก็จะเป็น ที่ตั้งของส่วนแยกที่ควบคุมทหารพรานทั้งหมดคือบ้านภูหลวงส่วนทหารพรานกองร้อย948ที่อยู่ที่บ้านภูหลวงนี่ก็จำนวนมากก็รอคุ้มกันในการสร้างทาง และก็คุ้มกันฐานบก.ส่วน12นายของ98ที่ขึ้นไปทำงานนี่ก็ไม่สามารถกลับลงมาได้ได้รับแต่วิทยุว่าถอนตัวไม่ได้เพราะว่าถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นี่ขยับตัวไม่ได้เลยเขายิงแล้วมีผู้เสียชีวิตพอค่ำวันนั้นหลังจากที่ทุกหน่วยก็ได้รับคำสั่งวิทยุจากผบ.เขาค้อก็คือท่านพันเอกพิจิตร กุลวณิชนี่ให้มาร่วมประชุมเพื่อสรุปถึงแผนงานถึงการปฏิบัติงานวันนี้เป็นยังไง ในที่ประชุมก็มีความเห็นว่าสงสารทหารพรานค่ายปักธงชัยที่ทำงานเป็นแนวหน้าเป็นหน่วยเจาะเส้นทางเป็นหน่วยที่เข้าโจมตีกวาดล้างและก็มีการปะทะกันอย่างหนักทั้งวันและก็มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บทหารแต่ละหน่วยก็ได้แสดงแค่ความรู้สึกว่าน่าเห็นใจกับทหารพรานค่ายปักธงชัยที่ทำงานส่วนในที่ประชุมก็สรุปว่าทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยกองร้อย98ที่ได้รับความสูญเสียบนเขาค้อในขณะที่เขาเข้าโจมตีฐานที่มั่นแต่เขายังไม่ถึงก็ถูกผค.กองโจรนี้เข้าโจมตีและโอบล้อมทุกตอนนี้ตะวันจะตกดินแล้วก็ยังไม่ออกมาไม่ได้เพราะว่าถูกผค.ล้อมไว้อยู่ในวงล้อมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แค่เขาค้อคนเจ็บคนตายก็ยังเอาออกมาไม่ได้ที่ประชุมเห็นว่ามีข้อสรุปว่าพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าจะให้ทหารหน่วยต่างๆของเราเนี่ยทหารพราน948ส่วนหนึ่งก็ต้องจัดกำลังเพื่อเข้าไปช่วยเพื่อนเราที่ถูกล้อมที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตออกมา โดยจะมีการสนับสนุนจากฮอกันชิปหรือว่าเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของเราที่จะเข้ามายิงช่วยเพื่อแย่งเอาเพื่อนเราที่อยู่ในวงล้อมออกมาส่วน หน้าที่การทำทางต่อๆไปก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทหารพรานหน่วยต่างๆมีหน้าที่คุ้มกันในการสร้างทางก็ทำไปเหมือนเดิมส่วนในพื้นที่บนเขาในจุดต่างๆที่เราวางกำลังอยู่ชุดที่กวาดล้างผค.ก็ต้องออกกวาดล้างออกทำลายฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายต่อไปนี่คือแผนที่จะทำในวันรุ่งขึ้นนะครับแล้วในที่สุดเมื่อจบประชุมแล้วทุกคนก็กลับฐานหัวหน้าแต่ละคนก็กลับมาบอกลูกน้องว่าพรุ่งนี้จะทำยังไงในขณะเดียวกันเมื่อทหารพรานกองร้อย98ได้รับคำสั่งจากทางหัวหน้าส่วนแยกผบ.กองกำลังเขาค้อคือพลเอกพิจิตร กุลวณิชเนี่ยท่านได้บอกว่าพรุ่งนี้เช้า 9 โมงเช้าก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มาช่วยยิงคุ้มกันมายิงช่วยในการที่เราจะเข้าไปแย่งเอา เพื่อนเราที่เสียชีวิตอยู่ในวงล้อมออกมาแต่ตอนนั้นทหารพรานค่ายปักธงชัยกองร้อย98นี่ทุกคนก็รู้สึกว่าร้อนรนนะจิตใจมัน สับสนวุ่นวายร้อนรนมันทนไม่ได้แล้ว การที่จะรอจนถึงพรุ่งนี้เช้าถึง9 โมงเช้าถึงจะเข้าไปช่วยเพื่อนเนี่ยจะทำยังไงเพื่อนเราที่ไปก็ไม่มีอาหารการกินติดตัวไปน้ำก็ติดไปคนละกระติก ป่านนี้อาจจะหมดแล้วก็ได้แล้วข้าวปลาอาหารก็ไม่มีที่จะกินแล้วคนที่บาดเจ็บต้องทุกทนทุกทรมานขนาดไหนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ใน9 โมงเช้าที่เราจะเข้าไปช่วยส่วน คนที่บาดเจ็บล่ะคนที่เสียชีวิตล่ะจะทำยังไงเพื่อนเราที่อยู่ในนั้นน่ะก็คงจะลำบากไม่รู้ว่าผค.จะเข้ามาเชือดหรือเปล่าคืนนี้ทำให้ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยกองร้อย948นี้มีความกังวล และก็ห่วงเพื่อนจึงตัดสินใจไม่รอละไม่รอไม่ถึง9 โมงเช้าในวันพรุ่งนี้ที่จะเข้าไปช่วยไม่รอเฮลิคอปเตอร์ที่จะมา เข้ามาช่วยสนับสนุนในการเข้าไปเอาเพื่อนเราออกมาจากวงล้อม2 ทุ่มวันนั้น12 นาย12ทหารพรานเดียนตายก็ได้จัดชุดออกไป ตั้งแต่คืนนั้นเลยนะครับตะวันตกดินแล้วก็เดินมุ่งหน้าไปตามเพื่อนที่ถูกล้อมอยู่นะครับเขาก็เดินเลียดลอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่าตอนค่ำตอนนั้นการเดินเข้าไปก็ดี ปลอดภัยนะครับเพราะว่าไม่มีฝ่ายตรงข้ามได้รู้ว่ามีพวกเราเข้าไปเพราะมันมืดแล้วผค.ก็คงคิดไม่ถึงว่าทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยกองร้อย98ที่จะเข้าไปในยามวิกาล เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สังหารของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขาวางกำลังไว้หมดแล้วประมาณ2 ทุ่มกว่าๆทุกคนก็เข้าไปตรงใกล้ใกล้ตีนเขาค้อตรงที่เพื่อนเราถูกล้อมอยู่นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้เพราะว่าเกรงว่าถ้าเราเข้าไปในเวลาเนี้ยซึ่งตอนนั้นนะวิทยุติดต่อกันไม่ได้แล้ว วิทยุเพื่อนเราที่โดนล้อมอยู่ก็ติดต่อกับเราไม่ได้เพราะว่าเข้าใจว่าฐานวิทยุอาจจะหมดหรือว่าอยู่ในพื้นที่อับติดต่อไม่ได้ถ้าหากว่าเราขืนเข้าไปตอนนี้ทางฝ่ายที่เพื่อนเราที่ถูกล้อมอยู่อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผค.ก็จะเกิดการยิงต่อสู้กันเอง จะทำให้มีการบาดเจ็บล้มตายกันเองทางหัวหน้าชุดที่คุมไปก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เราจะต้องคืนนี้เราจะนอนรออยู่ตรงนี้แหละทุกคนเราจะนั่งอยู่ตรงนี้ เพื่อพรุ่งนี้เช้าพอตะวันฟ้าสีทองของอำไพเนี่ยฟ้าสีทองเริ่มมีแสง สีทอง ผ่านออกมาเนี่ยเราก็จะเดินเข้าเพราะว่าเพื่อนเราคงจะรู้แล้วว่าพอตอนเช้ามาเนี่ยพวกเราก็ไปช่วยอันนี้คือความคิดของหัวหน้าชุดแล้วทุกคนคืนนั้นก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละนอนกอดปืนนั่งหลับนกอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้า จะได้เข้าไปช่วยเพื่อนออกมาคนที่เจ็บก็จะได้สุขส่งโรงพยาบาลเขาจะได้ไม่เสียชีวิตคนที่ตาย ก็จะได้ส่งกลับให้พ่อแม่ลูกเมียเขาได้ บำเพ็ญตามประเพณีไปนี่คือความห่วงใยของทหารพราน ของพวกเราพวกเราคือเพื่อนตาย รบกันมาหลายสมรภูมิทุกคนก็คือเพื่อนตายกันรักกันการที่จะรอถึง9 โมงเช้าพรุ่งนี้รอไม่ได้เราต้องจัดชุดกำลังไปเองอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นวันนั้นนะครับส่วนพรุ่งนี้เช้าพวกเราจะสามารถกลับไปเอาเพื่อนเราที่อยู่ในวงล้อมเนี่ยออกมาได้หรือเปล่าติดตามในตอนต่อไปนะครับรับรองว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ